ใครเป็นหัวหน้าทีมเอ่ย ใครเป็นหัวหน้าทีม เฮ้ย เอ่อแอดเอาพลังที่สูงนี่เป็นหัวหน้าทีมก็แล้วกันนะหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย เป็นหัวหน้าทีมอยู่หน้าเลยนะครับ อยู่หน้า ตามมาด้วยกาลินนะครับร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเอาลองลงมา แต่ว่าตัวละครเลเวลเจอแล้วครับ ตัวละครเป็นเลเวลหนึ่งหมดนะครับเลเวลหนึ่งหมด เอ้ย โทษที มีเลเวลสามเลเวลสองนี่คือตัวละครเก่าเรานะครับ ตัวละครเก่าเรา แสดงว่าตัวละครเก่าเราเนี่ย หนึ่งสามหกเนี่ยเลเวลสาม M หนึ่งแปดเก้าห้าเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมนะ เป็นหัวหน้าทีม ไม่เป็นไร เอาชุดใหม่ขึ้นก็ได้ อ่ะแอดจัดอย่างนี้นะครับ formation เสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกเลย ออกเสร็จแล้วไปลุย combat ได้แล้วครับ ไป combat กันเลยนี่ นะฮะไปลองกันเลยนะครับ Combat Awakening อี พี ศูนย์หนึ่ง นะ ขอเป็น normal ก่อนนะครับ normal ก่อน drill หนึ่งอ้าว เฮ้ย ยังมี สามคนเหมือนเดิมล่ะ Auto Battle อ้าวลองดูมั่งสิ Start Start แล้วเป็นไง Insufficient Insufficient number อะไรไม่พอ อะไรไม่พอเอ่ย โอเค เอาละ เอชารอนหนึ่งอ๋อ เรายังไม่ได้ใส่ทีมนะครับ เรายังไม่ได้ใส่ทีม ใส่เอชารอนหนึ่งลงไปแล้ว สตาร์ทเลย ดูที่ว่า auto battle จะเป็นยังไง เป็นไงเอ่ย auto termi terminate mission หมายความว่าไงเอ่ย complete โอเค insufficient เอาละครับ อ๋อ โอเค โอเคนะฮะ พอเข้าใจแล้ว อันนี้ก็คือ Awakening หนึ่งนะฮะ อันนี้ไป mission นี้ แล้วก็ไป Auto Battle ไป เอ้า ใส่ทีม ใส่ทีม โอเค เสร็จแล้ว Start Start เสร็จไปยังไงเอ่ย ไปกดเข้าด่าน แล้วก็ Terminate Mission เฮ้ย มันซ้ำเดิมอ่ะ มันซ้ำเดิมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้อง auto แล้วนะครับ Normal Battle เลยดูที่ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ มันจะซ้ำด่านเดิมอ่ะ ซ้ำด่านเดิม ซ้ำด่านเดิม โอเคนะครับ เอาครับ เฮลิคอปเตอร์มาส่งแล้วนะครับ เลือกทีมนะครับ เลือกทีม เลือกทีม one click repair อ่ะ เอาละครับ one click repair อ๋อ ให้เลือก unit นะ unit ไหนที่พลังลดลงให้ repair ได้ เอาไม่มี repair retreat ล่ะ cancel ไปแล้วกัน เอ่อ แตะเลือก อ่ะ เออทำไมไม่ไปเอ่ย start operation ก่อน อ๋อ start operation เสร็จปั๊บ ยังไงต่อ อ่า ต้อง start operation นะครับ แล้วแตะที่ตัวละคร Echelon หนึ่งนะครับ แล้วก็แตะที่เป้าหมาย แตะที่เป้าหมายแล้วก็ เอาละครับ บวกห้า N ลาวโอเค นะ แล้วก็แตะ แตะที่ตัวละคร แตะที่เป้าหมาย มาไม่ไปล่ะ เอ้ย เห็นราวก่อนเปล่าเนี่ยอ่าแตะที่ตัวละครให้เป็นกากบาทสีเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็จะไปแตะที่เป้าหมายถึงจะวิ่งไป เอาละฮะ เห็นราว เอาละครับ ทีนี้เดินช้าเนี่ยเราจะเร่งความเร็วได้ไหม เดี๋ยวต้องหาจุดเร่งความเร็วนะครับ น่าจะมีการเร่งความเร็วได้ Resolve Battle อ่ะได้ระดับ S นะครับ ได้ระดับ S นี่ S เห็นไหมครับ ได้ระดับ S แล้วตัวละครเราเนี่ยเลเวลจะเพิ่มขึ้นไปเนี่ย เป็นเลเวลสามมาแล้วนะครับ ของเก่าเป็นเลเวลสามมาแล้วนี่เลเวลสามนะครับ แล้วก็มีชุดใหม่ที่มาใหม่เป็นเลเวลสองทั้งคู่นะ เอาละครับ ตัวละครแรกที่อยู่ซ้ายสุดจะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ เอ็นลาวก่อนเลยนะ โอเค แตะที่ตัวละคร แตะปั๊บ Phase Select ก่อนนะ Phase Select เสร็จปั๊บ ไงต่อ Phase Select ก่อน เอ้ย Phase Select Mission Success เอาซะงั้น ได้ระดับ S นะครับ ระดับ S เอาละ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ เอ๊ะ เราเห็นตั้งแต่เปิดเรื่องเลย เปิดเกมเลย แสดงว่าเธอจะเป็นหัวหน้าทีมหรือเปล่าเนี่ย อ่า ไป combat ต่ออีกรอบสิ หนึ่งไปแล้วเราลองไป combat ที่ที่สองมาสิครับ ที่สองนี่ New Stage นะครับ เป็น stage ใหม่ Normal Battle จะมีสี่ตัวละครนะครับ สี่ สี่ตัวละครในหนึ่งทีม โอ้โห เกินเวลาไปแล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไร เกินเวลา เดี๋ยวแอดจัดเป็นสอง เป็นสอง อี พี นะครับ ตัดครึ่งนะครับ โอเค เอาละ เอาละครับ อีกนิดนึง คาริน่าว่าไง เอาไงเอ่ย เอาไงเอ่ย เอาละ แอด skip ไปเลยนะครับ เพื่อ save เวลานะครับ Start Operation นะ Start Operation อะไรเนี่ย Echelon มัด เลือก เลือกทีมก่อนนะครับ เลือกทีมก่อน เลือก Echelon ก่อนนะครับ เลือกทีมเสร็จปั๊บ โอเค เอาละครับ คอปเตอร์มาส่งแล้ว Start Operation เอาละครับ เสร็จแล้ว อะไรเอ่ย Mission เอาละครับเอาละขึ้นมาแล้วนะครับกากบาทเหลืองขึ้นมาแล้วแล้วก็แตะที่เป้าหมายไปแล้วเอชลอนหนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับ แล้วก็ Commander โอเค end round แล้ว เอาละฮะ phase โอเค อ่าไม่เห็นมีต่อสู้เว้ย ไปไหนต่อไปไหนต่อราวสองราวสองมานี่ไหมต้องแตะที่ตัวละครก่อนนะครับเออเขาจะลืม แล้วก็มาแตะที่เป้าหมายไปแล้ว ราวสองเข้าไปต่อสู้เลย ต้องอะไรเอ่ย end round ปะเนี่ย end round Commander are you sure you to like end end your turn อ่ะเฮ้ยไม่ให้ต่อสู้เลยอ่ะ ต้องแตะตัวไหนอ่ะ อ๋อหรือเป็นที่ว่างไม่มีการต่อสู้อ๋อตรงนี้มันเป็นที่ว่างไม่มีข้าศึกครับไม่มีข้าศึกเอาละแตะไปเป้าหมายที่มีข้าศึกเอาละครับ อันนี้แหละ อันนี้แหละต้องเจอกันแล้วนั่นไง เจอกันแล้วอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ววิธีการเล่น อืม เอาละครับเป้าหมายข้าศึกจะเป็นหุ่นรบนะครับเป็นหุ่นรบ บรรดาผู้หญิงแถวหน้าของเราก็ลุย ห้าคนชนะครับ Battle Success ชนะแล้วครับ ชนะได้ระดับ S ด้วยครับระดับ S ด้วยโอเค เอาละอย่างนี้ก็เพลินแล้วครับอย่างนี้ก็เพลินแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ว่า อันนี้อันนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ลุยเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องตีวงย้อนกลับได้ไหมเนี่ย ตีย้อนกลับได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เราแตะตรงนี้แล้วก็มาแตะตรงนี้เลยได้ไหม แตะตรงนี้ แตะถอยหลังกลับไม่ได้ ต้องแตะเดินหน้านะครับไม่ได้ไหมได้ไหมอ่ะ เอ่อ แตะเดินหน้าก็ไม่ไป เลือกแล้วนะครับเลือกแล้ว เลือกชาลอนหนึ่งเรียบร้อยเจ็ดแปดแปดแล้วก็ไปแตะที่ เอ่อสองหกสี่ ไม่ไปอ่ะ insufficient อะไรเอ่ย end round ก่อนโอเค อ่า end round แล้วต่อไปอะไรเอ่ย เอาละครับอาจจะต้อง ไล่สลับนะครับ ตัวนี้ Echelon หนึ่งแล้วยังไงต่อไป แตะที่ Echelon หนึ่งจะไปได้ไหม อ่าไปได้แล้วครับต้อง end round ก่อนนะครับ end round ก่อน เออ ต้องยุติ การต่อสู้ในรอบแรกก่อน อืม เอาแล้วครับเอาแล้วบรรดาหุ่นยนต์ทั้งหลายแล หุ่นยนต์ทั้งหลายแลเอาครับล่วงล่วงล่วงแล้ว อ่าฮะ ทีมตามใจฉันนี่เลเวลสี่แล้วนะครับเป็นเลเวลสี่แล้ว ก็อ่าครับนี่ขึ้นมาแล้ว นะตอนนี้ขึ้นมาแล้วแต่ละคนนี่เลเวลสี่แล้วครับเลเวลสี่กับเลเวลสามแล้วนะครับ ชัยชนะระดับ S นะครับ อ่าเหลืออีกสาม เหลืออีกสามฐานนะครับเหลืออีกสามฐาน ต้อง end round ก่อนใช่ไหม เออถูกต้องป่ะ อ่า end round เสร็จเรียบร้อยอ้าวเข้าไปไงล่ะ อ่า end round แล้วยังไงต่อ อ่านะครับเข้ามาดู มาดูเป็นเป็นฉากเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น cutscene นะเป็น cutscene หลังจากที่ชัยได้รับชัยชนะแล้ว เอาละครับ ยังเป็นเฮเลนนะครับเฮเลน เข้ามาอ๋อยังอยู่นะครับยังอยู่ในสนามนะครับยังอยู่ในสนามอยู่ mission ต่อไปอ่า mission success ให้เป็น success ระดับ A อ่าระดับ A ระดับ A เอาละครับ เอาละฮะ อันนี้เป็น อี พี ศูนย์หนึ่ง อี พี ศูนย์หนึ่ง เป็นอ่า enemy level สาม level สามนะฮะ level หนึ่งนี่ไปแล้วนะต้องอันนี้ ได้ไหมล่ะ normal combat เอาลองดูนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง ลองดูอีกทีนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่ง start operation เอ้ยอันนี้มันซ้ำแล้วอ่ะ ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว อืม planning mode ซ้ำแล้ว select operation combat summary select operation ใหม่ดีกว่า อันหนึ่งนี่เหมือนเราผ่านไปแล้วอ่ะ attempt สามเนี่ย อ๋อนี่ผ่านแล้วใช่ไหมอ่ะ เออ rating ต่างๆ ที่เราผ่านเอาลองอันนี้สิ อันนี้ยัง A อยู่ฮะเอาใหม่ ซ้ำใหม่ ซ้ำใหม่จะได้ดีขึ้นไหมอ่ะ นะครับโอเคส่งแล้วนะครับ start เอาละฮะ ศูนย์สองเอ็นเราไหมอ่ะ เอาละครับ แตะอันนี้เลยไหมต้องแตะตรงนี้ก่อนแตะ แตะตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แตะตรงนี้เอาไป อีกทีนึงแตะตรงนี้อ่าต้องไปทีละขั้นนะครับทีละช่วงละช่วงเอาละลุยเลย เอาละครับไม่ต้องแตะ end round นะครับลุยเลย end round ก็เหมือนจุดจบ turn อย่างเงี้ย เอาละครับลองดูที่จะได้ S ไหมอ่ะ เฮ้ยได้ S แน่เลยอ่ะ ได้ S แน่เลยปั๊บนั่นไงระดับ S เลยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยฮะ ในแต่ละรอบที่เราชนะ นะชนะ mission นะครับเราก็จะได้ level up ตรงนี้มาฮะ level up ตรงนี้มาเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลขตรงนี้มา แล้วก็จะขึ้นระดับตอนนี้เป็นเลเวลสี่หมดทุกคนเลย เออเลเวลสี่หมดทุกคนเลยนะครับ รวมทั้ง น่าจะขึ้นไม่เกินนี้นะครับ เลเวลของทีมเนี่ยน่าจะเป็นตัวล็อกเลเวลของตัวละครเรานะฮะน่าจะเป็นงั้นนะครับอ่ะโอเคครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของ ผู้หญิงแถวหน้าครับ Girl girlsfrontline นะครับ นี่ฮะผู้หญิงแถวหน้า อืม ก็สนุกใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ